ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับ GUSTO DIY กับพี่ลินใหม่นะครับ ในวันนี้ก็จะพามาพับจรวดร่อนไกลอีกประเภทหนึ่งนะครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้พับแบ่งครึ่งตามแนวยาวอย่างนี้นะครับแล้วก็คลี่กระดาษ A4 ออกนะครับ เสร็จแล้วก็พับส่วนหัวลงมานะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่ครับ ก็รีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราพับด้านสามเหลี่ยมด้านบนลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กะให้เหลือพอประมาณนะครับ ส่วนบนเนี่ยนะครับผม อาจจะประมาณสัก 2 เซนก็ได้หรือ 1 เซนโดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็พับส่วนล่างทบขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วเราพับส่วนหัวด้านบนนี้ลงมานะครับ บรรจบกับสามเหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วก็กลับด้านนะครับ เสร็จแล้วนำกรรไกรมาตัดนะครับ จะตัดตามลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ประมาณเอานะครับกะเอาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัดส่วนบนนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาพับปีกลงมานะครับ นะครับ ให้มันขนานกับลำตัวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาทำหางนะครับ ตรงในส่วนของปีกด้านหางนะครับ ก็ถือว่าเป็น จรวดที่แปลกอีกลำหนึ่งนะครับผม แต่ก็ถือว่าร่อนดีนะครับจรวดประเภทนี้เป็นจรวดที่ร่อนไกลดี ประเภทหนึ่งเหมือนกัน นะครับ นี่ครับก็พับส่วนปีกด้านหางลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ นะฮะ ก็พยายามจัด ระเบียบนิดนึงนะครับก็ให้มัน balance กัน นะครับ นี่ครับ โอเคก็ เรียบร้อยนะครับผมเป็นจรวดร่อนไกลอีกประเภทหนึ่ง ที่เป็น ปีกเป็น2 step นะครับและมีส่วนหางตรงนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม GUSTO DIY และพบกันใหม่กับพี่ลินนะครับสวัสดีครับ